ในบริบทของโลกแห่งการแข่งขัน นวัตกรรมถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถแข่งขันกับโลกใบนี้ได้ ดังนั้นการจัดการศึกษาในปัจจุบันจึงมุ่งเน้นไปที่การสร้างผู้เรียนให้มีความคิดหรือความสามารถสมรรถนะที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ ก่อนที่จะนำพาเด็กๆไปสร้างสรรค์นวัตกรรมได้นั้น สิ่งสำคัญก็คือการกระตุ้นหรือชี้แนะผู้เรียนอย่างถูกแนวทางเพื่อนำไปสู่การคิดเชิงนวัตกรรม หรือ Innovation Thinking แล้ว Innovation Thinking ที่คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนจะต้องนำพาเด็กนักเรียนของเราไปสู่จุดนั้นให้ได้ คืออะไร เรามาหาคำตอบจากวิดีโอนี้กันค่ะว่า Innovative Thinking คืออะไร ใน Innovative Thinking นั้นนะคะ Innovative Thinking นั้นหมายความถึงการ think to better การคิดให้ดีขึ้น การคิดให้แตกต่าง การคิดถึงเรื่องของสิ่งที่มันแปลก สิ่งที่มันใหม่ แต่อย่างไรก็ดี สิ่งที่แปลกและใหม่ที่เราจะต้องนำพาให้เด็กๆคิดนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ตอบสนองต่อความต้องการของคนที่จะใช้งาน นอกจากนั้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นความคิดที่ยังไม่เคยมีใครคิดมาก่อนก็ได้ นะคะ แล้วก็มีความเป็นต้นฉบับ มีความเป็น originality ของตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่เด็กๆคิดขึ้นมานั้นเนี่ย จะต้องมีตัวตนของตัวเองอยู่ด้วย และนอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่คุณครูจะต้องชี้แนะให้เด็กๆนำพาไปถึงจุดนั้นได้ก็คือเรื่องของการคิดอย่างมีคุณค่า เราจะไม่ปล่อยให้เด็กๆใช้เวลาในการคิดสิ่งที่ไม่มีคุณค่ากับตัวเอง กับสังคม และกับโลกใบนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆมีกระบวนการคิดแบบนี้แล้ว เราก็จะนำพาเด็กๆให้นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมหรือ innovation นั่นคือกระบวนการคิดเชิงนวัตกรรมที่เรากำลังจะพาเด็กๆไปถึงในจุดนั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลักษณะความคิดเชิงนวัตกรรมมันเป็นแบบไหนกันแน่ ลักษณะความคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ มี keyword ที่สำคัญนะคะ ก็คือนั่นก็คือจะต้องมีความใหม่ จะต้องมีประโยชน์ และจะต้องมีคนต้องการค่ะ ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการที่เด็กๆคิดนวัตกรรมขึ้นมา จะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนนี้เป็นสำคัญ นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ การที่เราจะพาให้เด็กๆเกิดความคิดใหม่ๆ กระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้เด็กๆลงมือทำให้ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆนั้นจะมีกระบวนการคิดที่หลากหลาย มีกระบวนการคิดที่แปลกที่ใหม่ บางครั้งเขาจะใช้ความคิดของเขานำไปสู่สิ่งที่แปลก แหวกแนว นอกกรอบ แต่สิ่งสำคัญคือเขาจะไม่ลงมือทำค่ะ ดังนั้นคุณครูทุกคนนอกจากกระตุ้นให้เขาคิดแล้ว จะต้องกระตุ้นให้เขาลงมือทำให้ได้ค่ะ และการลงมือทำของเด็กๆต้องนำพาไปสู่นวัตกรรมค่ะ เพราะว่านวัตกรรมจะเป็นเครื่องมือที่สามารถตอบสนองได้ว่าเด็กๆมีกระบวนการคิด นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราจะสร้างกระบวนการคิดเชิงนวัตกรรมได้อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ 5 ขั้นตอนค่ะ ที่จะทำให้คุณครูสามารถสร้างการคิดเชิงนวัตกรรมได้ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเปลี่ยนจาก Fixed Mindset ไปเป็น Growth Mindset นะคะ นั่นหมายความว่าการที่เด็กๆอะค่ะ เขาจะสร้างความคิดเชิงนวัตกรรมได้ เขาต้องมีความท้าทายในตัวเอง เขาต้องกล้าลงมือทำในสิ่งใหม่ และเขาจะต้องกล้าที่จะคิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณครูจะต้องทำก็คือการปรับเปลี่ยน mindset ของผู้เรียนจาก fixed mindset ให้เป็น growth mindset ค่ะ เมื่อคุณครูเปลี่ยน growth mindset ได้แล้วนะคะ คุณครูจะต้องทำในขั้นตอนที่ 2 อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นั่นคือการสร้าง creativity ความคิดสร้างสรรค์จะต้องถูกกระตุ้นมาในขั้นตอนที่ 2 และต้องทำทันทีเมื่ออาจารย์เปลี่ยน growth mindset ค่ะ เพราะถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ เราเปลี่ยน growth mindset แล้ว เราไม่ใส่ creativity ลงไป เด็กๆจะกลับไปเปลี่ยนความคิดของตัวเองไปเป็น fixed mindset อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นพอคุณครูเริ่มกระบวนการในการเปลี่ยน growth mindset แล้ว คุณครูจะต้องใส่ความสร้างสรรค์ลงไป แล้วเราใส่ความสร้างสรรค์ลงไปยังไงล่ะคะ ความสร้างสรรค์ของเด็กๆ จะใส่ลงไปได้ในกระบวนการของการจัดการเรียนรู้ คือการใช้คำถามเพื่อการกระตุ้นคิด และแน่นอนค่ะ ในหลักสูตรนี้คุณครูก็จะได้รับการความรู้เกี่ยวกับการจัดการตั้งคำถาม การกระตุ้นคิดเช่นเดียวกันค่ะ และในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือการใช้กระบวนการตั้งคำถามเพื่อหาความแตกต่างค่ะ จากเดิมที่เราเคยใช้การตั้งคำถามเพื่อให้เด็กๆสืบเสาะหาความรู้ เราก็อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ของคำถามแปลกไป คือการใช้คำถามเพื่อสร้างความแตกต่าง เพื่อให้เด็กๆหาความแตกต่างในการจัดการเรียนรู้ หรือเด็กๆหาความแตกต่างจากสิ่งที่เขาสนใจให้ได้ค่ะ ตรงนี้จะช่วยนำพาให้เด็กๆได้ความคิดที่แตกต่าง การออกจากนอกกรอบความคิดเดิมๆ แล้วก็หาสิ่งแปลกใหม่เพื่อจะสร้าง innovation ได้นั่นเองนะคะ และข้อที่ 4 นั่นก็คือ information and fact ที่หลากหลายมาก มันคือการให้ข้อมูลค่ะคุณครู ในขั้นตอนที่ 4 ของการสร้าง innovation thinking คือคุณครูจะต้องให้ข้อมูลที่หลากหลาย ให้ข้อเท็จจริงที่หลากหลายค่ะ กระบวนการตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นข้อมูลสำคัญมาก เด็กๆ ซึ่งมีประสบการณ์ไม่มากนัก เขาจะนำไปสู่จุดนั้นได้ คุณครูต้องให้ข้อมูลเขาอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น ในกรณีอย่างนี้นะคะ นอกเหนือจากเราจะเป็นผู้ให้ข้อมูลผู้แนะนำแล้วเนี่ยควรจะชี้แนะเด็กๆค่ะว่าเขาจะไปหาข้อเท็จจริงนั้นได้จากที่ไหน กระบวนการนี้จะส่งเสริมให้เด็กๆสามารถจัดการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ และเขาก็จะเกิดการสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง จากการชี้แนะของคุณครูที่นำไปสู่ความคิดเชิงนวัตกรรมนี่แหละค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแชร์ experience หรือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียน หรือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน ก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะมีความคิดเชิงนวัตกรรมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนั่นก็คือขั้นตอนกระบวนการที่สามารถชี้แนะให้เด็กๆมีความคิดเชิงนวัตกรรมได้นะคะ แล้ว อะไรคือความท้าทายของคุณครูที่จะทำให้เกิดความคิดเชิงนวัตกรรมในเด็กๆ ความท้าทายของเราก็คือความคิดเชิงนวัตกรรมจะไม่ได้เกิดจากการถ่ายทอดค่ะคุณครู ถ้าเราถ่ายทอดเราสอนโดยใช้วิธีพาสซีฟแบบเดิมๆ ความคิดเชิงนวัตกรรมจะไม่เกิดขึ้นกับเด็กๆ แล้วมันคืออะไรถ้าเราต้องทำมันคือการให้คำชี้แนะค่ะคุณครู เราต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ถ่ายทอดมาเป็นผู้ชี้แนะ มาเป็นโค้ชให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะต่อยอดความรู้และสร้างความคิดเชิงนวัตกรรมในตัวเองได้ แล้วเวลาที่เราจะทำการถ่ายทอดนั้น มันท้าทายเรามาก เราสามารถทำได้อย่างไรนะคะผมจะแนะนำวิธีการให้ค่ะว่าเรามีอยู่ 6 ขั้นตอนย่อยๆค่ะสำหรับการชี้แนะความคิดเชิงนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในผู้เรียน การที่เราจะชี้แนะให้ผู้เรียนนั้นเกิดความคิดเชิงนวัตกรรม ให้คุณครูตั้งเป้าหมายง่ายๆนะคะว่าเรากำลังจะสร้าง Creator หรือผู้สร้างขึ้นมา1คน เวลาที่เด็กๆจะมีผู้สร้าง คุณครูจะต้องใส่องค์ประกอบลงไป 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกเราเรียกมันว่า action action ก็คือเราจะต้องให้เด็กๆลงมือทำในกระบวนการต่างๆ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คุณครูจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อชี้แนะให้เด็กๆเกิดความคิดเชิงนวัตกรรม แล้วก็เด็กๆต้องได้ลงมือทำ คุณครูต้องให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับการลงมือทำในทุกขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้ค่ะ เราอาจจะเป็นผู้ชี้แนะได้ เราอาจจะเป็นผู้จัดเตรียมองค์ความรู้ไว้ให้เด็กๆได้ แต่ขอให้เด็กๆเป็นคนลงมือทำสร้างองค์ความรู้ของเขาเองนะคะกรณีที่2ก็คือเรื่องของ connection connection ก็คือการเชื่อมโยง การที่จะให้เกิดเด็กๆเกิดความคิดเชิงนวัตกรรมได้ คุณครูไม่สามารถใช้กลุ่มวิชาใดวิชาหนึ่ง เพียงแค่วิชาเดียวเท่านั้น แต่คุณครูจะต้องสร้างความเชื่อมโยงของกลุ่มสาระวิชา คุณครูจะต้องสร้างความเชื่อมโยงของการเรียนรู้ คุณครูจะต้องสร้างความเชื่อมโยงของสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น เข้าไปกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือ deviation deviation ก็คือความแปลกใหม่ การที่เราจะให้เด็กนักเรียนสามารถเป็นผู้สร้างนวัตกรรมได้ เราต้องใส่ความแปลกใหม่คำถามที่แตกต่าง สถานการณ์ที่แตกต่าง ความสถานการณ์ที่หลากหลายจะนำพาเด็กๆไปสู่การจัดการเรียนรู้แบบนั้นได้ และที่สำคัญนะคะ 3 องค์ประกอบสำหรับการสร้าง Creator ตรงนี้ หรือผู้สร้างตรงนี้ เราไม่สามารถทำงานเดี่ยวๆได้ค่ะคุณครู คุณครูจะต้องหลอมรวมทั้ง 3 องค์ประกอบนี้เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้เกิดความเป็นเนื้อเดียวกันในกระบวนการจัดการเรียนรู้แล้วนำพาไปสู่ Innovation Thinking และนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนเป็น Creator และ Innovator ในลำดับต่อไปค่ะ 6 ขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีประเด็นแรกเลยค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะก็คือการ paying attention paying attention ก็คือการใส่ใจ ใส่ใจกับรายละเอียดที่เกิดขึ้น ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนค่ะ ว่าผู้เรียนกำลังลงมือทำอะไร และสิ่งที่เขาทำนั้นมีคุณค่าหรือกำลังตอบสนองกับนวัตกรรมที่เด็กๆกำลังคิดหรือไม่ ดังนั้นตรงนี้ค่ะต้องอาศัยประสบการณ์ของคุณครูเป็นอย่างสูงเลยที่จะใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนของเด็กๆ ทักษะที่2ค่ะคุณครูมันก็คือทักษะของการเห็นคุณค่าในตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2กรณีค่ะคุณครูนั่นก็คือการเห็นคุณค่าในความรู้ของตัวเอง นะคะการเห็นคุณค่าในความรู้ในความเข้าใจของตัวเอง เขาจะต้องเห็นค่ะว่าตัวเขาเองนั้นมีคุณค่าในการสร้างองค์ความรู้ต่างๆ และอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณค่าไม่ใช่แค่คุณค่าของผู้เรียนอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นคุณค่าของคนที่เรากำลังพัฒนานวัตกรรมให้ด้วย หรือถ้าในทางการตลาดเขาก็อาจจะมองว่ามันคือคุณค่าของลูกค้า หรือคุณค่าของคนที่เรากำลังพัฒนานวัตกรรมให้นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเด็กๆเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณค่าเรื่องนี้แล้วก็เขาจะมีความใส่ใจในการผลิตนวัตกรรมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อที่จะตอบสนองกับความต้องการของชุมชนของครูหรือของลูกค้าที่เขากำลังจะพัฒนาในอนาคตค่ะ ตัวที่3ค่ะคือเรื่องของจินตนาการ จินตนาการเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆสามารถพัฒนานวัตกรรมโดยใช้กระบวนการคิดเชิงนวัตกรรมได้ เพราะว่าการแปลงจากสิ่งที่คิดออกมาให้เป็นรูปภาพนั้น หรือจะการแปลงจากนามธรรมให้เป็นรูปธรรมนั้น เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยจินตนาการเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะคุณครู และนี่คือทักษะที่เราจะต้องเสริมให้เกิดขึ้นกับเด็กๆ ตัวที่4ค่ะ serious play หรือการเล่นอย่างจริงจังค่ะ การเล่นอย่างจริงจังคืออะไรนะคะ การเล่นอย่างจริงจังก็คือการที่เด็กๆจะลงมือทำกับสิ่งนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ เราอาจจะมองว่าในระหว่างขั้นตอนนั้นนะคะเขากำลังเล่นอะไรอยู่หรือเปล่า หรือเขากำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่า เขากำลังทดลองอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอะไรคะ การจะได้นวัตกรรมขึ้นมาสักตัวนะคะ คุณครู มันต้องผ่านกระบวนการลอง มันต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ และที่สำคัญค่ะ บางครั้งนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้น จะต้องมีการแหกกฎสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยค่ะ และการที่จะแหกกฎเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้ได้เด็กๆมักจะอาศัยการเล่นของพวกเขาเพื่อที่จะสื่อสารสิ่งที่เขาต้องการออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะเล่นบ้าง เราก็ต้องให้เล่นค่ะ แต่ขอให้เป็นการเล่นอย่างจริงจังนะคะ เพื่อที่จะได้นำพาเขาไปสู่นวัตกรรมที่แปลกใหม่ค่ะ และต่อมานะคะก็คือเรื่องของการร่วมมือกันเพื่อสืบเสาะหา องค์ความรู้ ร่วมมือกันเพื่อสืบเสาะหาคำตอบที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ปัญหาค่ะ กรณีของการแก้ปัญหาในโลกใบนี้นะคะ เราคงไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ หรือเราไม่สามารถที่จะใช้องค์ความรู้ของคนคนเดียว หรือกลุ่มสาระเดียวเพื่อแก้ปัญหาได้ค่ะ ดังนั้นการทำงานร่วมกันในการสืบเสาะหาข้อเท็จจริง หรือในการสืบเสาะหาปัญหานั้น เป็นกระบวนการที่สำคัญที่เราจะต้องส่งเสริมให้เด็กๆเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือการ carving ค่ะ ก็คือการปั้นแต่งและทำให้มันเกิดขึ้นจริงขึ้นมา ทั้ง 6 ทักษะนี้ค่ะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำไปให้เราจะต้องชี้นำเด็กๆ เหนี่ยวนำเด็กๆ นำพาเด็กๆ ให้เกิดความคิดเชิงนวัตกรรม เพื่อที่จะพัฒนาเขาค่ะ และยังคงเป็นคำพูดที่คงมีพลังเสมอสำหรับนักสร้างสรรค์ทุกคน นั่นก็คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอ ดังนั้นค่ะคุณครู วันนี้เราจะ มาร่วมมือกันในการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ เปลี่ยนจากผู้ถ่ายทอด เป็นผู้ชี้แนะให้เด็กๆเกิดความคิดเชิงนวัตกรรมให้มากขึ้น แล้วเราจะไปดูกันค่ะว่าในหลักสูตรนี้คุณครูจะพบเจอกับอะไรบ้าง ที่จะทำให้เกิดความคิดเชิงนวัตกรรมกับผู้เรียนค่ะ